อ่าแล้วสวัสดีครับวันนี้กับผมน้ำคุงนะวันนี้เราก็อยู่กับแมป Roblox ที่เปิดเปิดปิดปิดบ่อยมากแถมยังทำให้ผมงงอีกด้วยว่าสรุปแล้วแมปอันนี้มันชื่ออะไรกันแน่นะ ก็มันน่าจะชื่อว่า Pokemon Beat Ball Forever มั้ง มั้งนะแถมมันยังทำให้ผมสงสัยอีกด้วยว่าอันไหนคือแมปจริงๆของมันเพราะว่ามันมีหลายแมปเหลือเกินและแต่ละแมปนั้นอ่ะคือมันเชื่อมกันหมดเลยด้วยและแมปนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเคยเปิดปิดหลายครั้งแล้วก็เคยโดนยิงมาหลายครั้งแล้วด้วยก็นะลิขสิทธิ์ปู่นินมันแรงอ่ะนะก็พูดมาขนาดนี้หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วแหละว่านี่ไม่ใช่แมปลิขสิทธิ์ของปู่นินไม่ใช่แมปลิขสิทธิ์ของ pokemon แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นไอ้แมปนี้นี่แหละ ก็มาดูกันว่าผมจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่าแมปมันจะปิดไปก่อนนะเอาละถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราก็ไปเริ่มคลิปกันเลย ความรู้สึกบรรยากาศที่น่าคิดถึงนี่มันอะไรกันเนี่ย จะเห็นภาพนี้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆโดยเฉพาะความรู้สึกคิดถึงเนี่ยไม่ได้เล่นมานานขนาดไหนกันแล้วเนี่ย เปิดมาพวกคุณก็จะได้เห็นตัวละครที่เท่ที่สุดในโลกนี้ตั้งแต่ถือกำเนิดมาโดนปลุกด้วยนาฬิกา ก่อนที่มันจะจับนาฬิกาป่าทิ้งไปโอ้โห แค่เริ่มก็พังของซะแล้วอ่ะโอ้ หลังจากเราตื่นขึ้นมาเราก็จะได้ทำการตั้งชื่อตัวละครเราแน่นอนผมฟาสทูดีอยู่แล้วไอ้น้อง และตอนนี้ก็ได้ถือกำเนิดขี้ก้างแมนผู้ที่จะมาทำลายโลก pokemon ไม่ดีไม่ดี มาผจญภัยในโลกของ pokemon เท่ใช่ไหมล่ะขี้ก้างแมวของผมอะ สาวเห็นสาวคงกรี๊ดอะเออเท่เกิน ไม่ต้องชมผมเยอะครับผมผมเขินครับไม่ต้องชมเยอะ พอดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเกมแปลกๆอะนะเพราะงั้นอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการไปหาเอ่อ พ่อแม่ใช่ไหม หรือเป็นอะไรของเราไม่รู้แต่นั่นแหละไปหาเขากันแต่ก่อนเราจะไปเจอเขาอะเรามาเจอกับใครเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยคู่แข่งเหรอ น่าจะเป็นคู่แข่งภาคนี้นะเออไม่ใช่ภาคไม่ได้ดิไม่ใช่ spin spin-off หรืออะไรด้วยซ้ำเอาเป็นว่ามันเป็นเกมแยกออกมาเลย เอาเถอะผมว่าผมรีบไปดีกว่า หลังจากเรามาเจอกับพวกเขาเขาก็จะพูดคุยอะไรกันสักอย่างที่ผมก็ไม่รู้เพราะเนื่องจากผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วผมก็ไม่บอกพวกคุณผมไม่แปลให้คุณฟังเลยซ้ำผมไม่อ่านไม่ออกมาดู gameplay ไม่ gameplay ก็ไม่มีเอาเป็นว่าดูสรุปไปประมาณนั้นละก็ถ้าใครรู้เนื้อเรื่องก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเพราะผมไม่รู้เรื่องเลย ถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแต่ที่แน่ๆคือเราจะได้ไปเลือก pokemon เริ่มต้นกันละเอาแหละถ้างั้นก็เรารีบตามไปเลือกคู่หูของเรากันเลยดีกว่า หลังจากเข้ามาเราก็จะมาพบกับฉากนี้ฮะเป็นฉากที่ผมไม่รู้ผมผ่านมันมากี่รอบแล้วนะกับการเลือก pokemon เริ่มต้นเนี่ยเอาเถอะมาเรามาเริ่มเลือก pokemon คู่หูของเรากันเลยก่อนนี้ก็อัปเดตจนมี generation ล่าสุดแล้วนะก็ ผมเลือกตัวไหนดีแล้วเนี่ยทีเนี้ยผลสรุปสุดท้ายผมก็เลือกที่โตคาเงะครับ เป็นคู่หูที่ดีที่สุดแล้วทุกๆเกมเลยจริงฮิโตคาเงะเนี่ยเลือกตลอดเลย ส่วนเรื่องของระบบเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันมีระบบของ gen ที่เก้าหรือก็คือ gen ล่าสุดหรือยังไอเทราซอหรือว่าไดนาแม็กมีไหมไม่รู้ผมรู้แค่ว่ามี Mega เพราะงั้นการเลือกฮิโตคาเงะของผมผมหวังเมกาลิซาดอนเอ็กแต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นตอนนี้ก็ได้บักกะปอมมาร่วมทีมมาก่อนนะครับบักกะปอมฮิโตคาเงะเพื่อนรักของผม โอเคหลังจากเราได้ pokemon เริ่มต้นแล้วก็หนีดิครับรออะไรล่ะ แต่เราก็หนีไม่รอดฮะโดนคู่แข่งท้าแข่งก่อนเหมือนกันทุกภาคเลยนะ pokemon เหมือนกับ pokemon ทุกภาคเลยเนี่ย <laughs> แต่แกน่ะคิดผิดซะแล้วล่ะที่มาท้าฉันน่ะเพราะฉันน่ะคือผู้ที่มีประสบการณ์การเล่น pokemon มาตั้งหลายภาคแล้วยังไงล่ะ ทีนี้ถึงเวลาตบสั่งสอนเด็กแล้วโอ้ไม่ไม่ประสบการณ์ประสบการณ์ที่สั่งสมมากำลังจะแตกสลายลงไปในพริบตา หลังจากที่ผมชนะมาผมก็ได้รับรู้เลยว่าคือจริงๆอ่ะผมแพ้ได้เลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะไอ้เลือดที่คุณเห็นเลือดขนาดนั้นอ่ะมันคือการตีเพียงครั้งเดียวผมคงแพ้ไปแล้วแหละถ้าบอทมันไม่เอาแต่ใช้ skill debuff ใส่ผมอย่างเดียวนะคือมันไม่ตีผมหลังจากครั้งนั้นแล้วมันใช้แค่ debuff อย่างเดียวซึ่งถ้ามันตีผมผมแพ้ไปแล้วการกระทำแบบนี้เป็นการดูถูกกันอย่างมากเพราะฉะนั้นผมจะมาเอาคืนที่หลัง What is this Lego เหรอหรืออะไรจริงๆมันคือเครื่องรางที่เขาให้มาแหละแต่มันหน้าตาเหมือนเลโก้ผูกเชือกมากกว่าเอาแหละในที่สุดเราก็จะได้ออกเดินทางกันสักทีในที่สุดสักทีเนาะ โอเคนี่คือมอนตัวแรกที่เราเจอกับเกมนี้ซึ่งก็เป็นหนอนเพราะงั้นก็โดนกระปอมผมย่างซะไปเกิดใหม่เป็นรถด่วนเมืองไทยนะน้องเอ้ยโอเคพอคุณไม่รู้นะพวกนี้คือเด็กตามทางซึ่งจะมาท้าเราสู้เหมือนกับใน pokemon หลายๆภาค และในการ battle ครั้งนี้เขาก็ส่งหนอนออกมาซึ่งผมก็จับมันย่างกลายเป็นรถด่วนอีกรอบนึงแต่รถด่วนมันทอดไม่ใช่เหรอวะ เอาล่ะและตัวที่สองจะเป็นตัวอะไร ไหนโอเคได้อิ่มรถด่วนชัวร์ หลังจากผมได้ทำเมนูสุดพิเศษรถด่วนของผมผมก็แวะเก็บของหลังจากนั้นก็ไล่ตบทุกคนเพื่อให้กระปอมของผมได้กลายเป็นกระปอมติดปีก ถึงแม้มันจะต้องอีกนานเลยแหละกว่ามันจะกลายเป็นกระปอมติดปีกให้ผมอะนะพอจะไปต่อคู่แข่งเราก็ดันมาเรียกเราซะงั้น เหมือนจะพาเราไปเจอกับใครก็ไม่รู้ซึ่งเขาก็จะบอกเรื่องที่น่าเศร้ากับเราอะนะซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดอะไรอะเพราะว่าผมไม่รู้เรื่อง ผมแค่เดาจาก sound เพลงเฉยๆ หรือผมคิดไปเองคุณก็ลองฟัง sound เอาแล้วกัน เอาเถอะยังไงซะมันก็เป็นแค่การคาดเดาว่าผมไม่รู้เนื้อเรื่องอะนะเพราะผมไม่ได้อ่านด้วยซ้ำเอาเถอะเดินทางกันต่อดีกว่า ว้าว เมืองใหม่ เปิดมาเจอใครก็ไม่รู้รออยู่เลยแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 เพิ่งมาถึงลากเข้าบ้านเลยเหรอ แต่ก็สรุปง่ายๆก็คือไม่มีอะไรหรอกก็ลากมาพูดคุยขึ้นคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องมันเดิมนะครับ หลังจากออกมาได้ก็เจอกันอีกแล้วเพิ่งเจอกันไม่ไม่นานมานี้เองมาเจอกันอีกแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเหมือนเขาจะพาผมไปที่ไหนก็ไม่รู้นะแต่ผมแวะฮิวก่อน โอเค ไปต่อกันได้ โอ้โอเค ทางนี้ไปต่อไม่ได้ฮะ ต้องตามไอ้นั่นไปละ โอเค มาเจอมันอีกรอบละ ที่นี่มันดูเป็นอะไรที่แบบ ป่ามันดูเหมือนจะมีหนูเหลืองปิกาชูยังไงก็ไม่รู้ ถ้าอิงจากภาคเลสอะนะ โอ้ของอยู่ใกล้แค่นี้ยังต้องสู้ก่อนด้วยเหรอ ก็ไม่มีทางเลือก เพราะงั้นก็ต้องสู้แหละ อืม แต่ว่าความรู้สึกที่ผมบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าป่านี้จะมีหนูเหลืองนี่อิงมาจากภาคเลสนี่คือความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนเล่น เมนูวันนี้ขอเสนอตอนนกฮูกย่าง สัตว์คุ้มครอง ผมพูดเล่นนะ อย่าไปหาจับสัตว์คุ้มครองมากินนะ ผิดกฎหมายนะ ส่วนไอ้นกนี่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ใช่สัตว์คุ้มครองด้วยซ้ำ โอเค ได้เก็บสักที เฮ้ย มันมีจริงว่ะไอ้หนูเหลือง อย่างนี้ต้องจับ ไปเลยบอลลูกแรก แค่ลูกเดียวก็ติดแล้ว ติดง่ายแบบนี้เดี๋ยวให้หนม หนมนะหนมนะ หลังจากเดินมาก็มาเจอคนหน้าคุ้นอีกแล้ว เดี๋ยวนะทำไมมีสัญลักษณ์ขึ้น ไอ้มัน ทีมผู้ร้ายของเกมนี้หรือเปล่าวะเนี่ย หลังจากชนะมาได้ก็เรียกได้ว่าเกือบแพ้เลยนะ โอ้โหเขาหนีไปไอ้นี่มา โอ้โหเจอกันรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค เหมือนเขาจะมานำทางเรากลับเมืองนะ แต่ว่าก็ขอบคุณนะ แต่ที่หลังไม่ต้องก็ได้ แต่ยังไงก็ขอบใจนะจ๊ะสุดหล่อ พอมาถึงเมืองเนี่ย สิ่งแรกที่ผมทำก็คือการเอาปิกาจูมาเก็บครับ โทษทีพอดีไม่อยากใช้อ่ะ หลังจากเราชนะเจ๊คนนั้นได้ ทางก็เปิดให้เราไปได้แล้วฮะ หลังจากนั้นก็ไล่ตบคนระหว่างทางเพื่อเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะ มันไม่มีอะไรสำคัญหรอกเอาเป็นว่าผมข้ามเลยแล้วกัน มาเมืองใหม่ทั้งทีขอแวะจับ pokemon หน่อยละกันนะ โอเค ได้เป็นตัวนี้ก็ก็ดีก็จับเลยละกัน ก็เสียบอลไปถึงสองลูกเลยนะ ในการจับ pokemon ตัวเดียวเนี่ย และแล้วเราก็มาถึงเมืองแรกที่มียิมนะฮะ เป็นยิมสายฟ้า โดยก่อนที่เราจะเข้าไปสู้กับหัวหน้ายิมได้เนี่ย เราก็ต้องจัดการกับพวกกีกี้รวมถึง puzzle ก่อนนะนะ พวกลูกน้องเนี่ยก็ง่ายๆแหละไม่ยาก ส่วน puzzle ก็แค่เดินให้มันเป็นสีเขียวให้หมดแค่นั้นเอง ส่วนเป้าหมายของเกมเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องไปสู้กับหัวหน้ายิมทั้งหมดเพื่อเอาเข็มกลัด แล้วก็ไปสู้ในระดับลีกนะฮะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร pokemon master หรือไงนะ โดยในแต่ละยิมเนี่ยจะมีจำนวนกิกกี้ไม่เท่ากัน แล้วก็ยังมี puzzle ที่ไม่เหมือนกันอีกด้วย ก็ต้องไปสู้เอาเพื่อเก็บเข็มกลัด จากนั้นก็กลายไปเป็น แชมป์ของภูมิภาคและแต่ที่ประมาณนั้น หลังจากสู้กับกิกกี้ทั้งหลายก็ถึงเวลาตีกับหัวหน้ายิมกันแล้ว ในการต่อสู้รอบแรกเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยฮะ มันแค่ผลัดกันตีเฉยๆธรรมดาไม่มีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษเลย ในการต่อสู้รอบที่สองนี้เขาส่งออกมาเป็นปิกาจู มันอาจจะเป็นปิกาจูของเราที่มันแค้นเราที่จับมาแล้วไม่ใช้ก็ได้นะเนี่ยไอเนี่ย ในการต่อสู้รอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกือบแพ้เลยนะฮะ ถ้าเราเสียฮิโตคาเงะไปเราไม่มีทางชนะเลย เพราะว่าอีกตัวหนึ่งนี่มันสู้อะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังดีมากๆอยู่ตอนนี้ก็คือฮิโตคาเงะของเราเลเวลสิบหกแล้ว ซึ่งเป็นเลเวลที่จะพัฒนาร่าง อ๋อ แถมยังได้ท่าประเภทมังกรมาอีกด้วย และแล้วบักกะปอมเพื่อนรักของผมก็ได้พัฒนาร่างเป็น กระปอมหน้าแหลมหางติดไฟ เยี่ยมเลยจากกระปอมหางติดไฟกลายเป็นกระปอมหางติดไฟโปรแม็ก แล้วก็ได้เข็มกัดแรกมาเข็มกัดสายฟ้ายังเหลืออีกเยอะเลยที่ต้องเก็บอ่ะนะหลังจากเดินต่อมาก็จะเจอกับชายที่ให้ท่า เอช เอ็ม กับเราเป็น เอช เอ็ม ท่าคัดหรือก็คือท่าตัดเอาไว้ตัดต้นไม้หรือตัดหญ้าอะไรประมาณนั้นน่ะนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับเกม pokemon และเป็นระบบที่ผมเกลียดที่สุดเลยดีที่หลังๆเขาเอาออกไปแล้วนะไอที่พูดนี่หมายถึงเกม pokemon ภาคหลักนะ ไอท่า เอช เอ็ม เนี่ยมันจะต้องมาให้ pokemon เรียนนะฮะซึ่งมันจะเสียสล็อตไปสล็อตหนึ่งสล็อตท่านะฮะซึ่งหลายครั้ง เอช เอ็ม อันนี้มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นลิซาโดผมเรียนได้แต่ผมไม่อยากเรียนให้กับลิซาโดนะจึงเลือกที่จะต้องไปหาจับ pokemon เพิ่ม ซึ่งผู้โชคดีคนนั้นก็คือเอ่อมันชื่ออะไรวะเนี่ยแล้วมันเป็นตัวอะไรมดเหรอซึ่งก็จับมันมาเพราะคิดว่าหน้าตามันดูน่าจะใช้ท่านี้ได้อะนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าผมคิดถูกสรุปก็คือเรียนได้โอเคตอนนี้เราก็ผ่านได้แหละ ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ก็จับโปโปะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจับมาทำไมนะเพราะว่าในอนาคตสุดท้ายผมก็จะเอาท่าไฟหรือก็คือท่าบิน เอช เอ็ม บินให้กับลิซาดอนอยู่ดี โอเคมาถึงที่ใหม่กันแล้วหลังจากนั้นก็จะเจอใครก็ไม่รู้ที่มาสอนเราวิ่ง ถามจริงคือคนเราถ้าอยากวิ่งเราต้องมีคนมาสอนด้วยเหรอ เอาเถอะขนาดภาคเลสมันยังต้องมีคนมาสอนเอ้ยต้องมีคนเอารองเท้ามาให้เพื่อจะวิ่งอ่ะ โอ้โชคดีนะพี่ชายผมไปละ ระหว่างทางก็มีไล่ตบตีเขาไปทั่วนะฮะก็ไม่ได้จับ pokemon อะไรเพิ่มเลย เราใกล้จะได้ไปเมืองใหม่แล้วแต่สิ่งที่เจอกลับเป็นคู่แข่งเข้ามาท้าแข่งซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าแย่แล้วเจอกันโคตรบ่อยเลยไม่เบื่อบ้างเหรอฮะถามจริงสิ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามันแย่แล้วมากมันแย่มากๆเพราะว่าลิซาโดของผมเลือดเหลือน้อยเลือดน้อยไม่พอมันติดสถานะหลับอยู่คือตัว damage ตัวเดียวไม่สามารถสู้ได้ก็ตายผมดันไปติดสถานะหลับจากไอ้ที่เดินสู้กับเทรนเนอร์มาหลังจากผมเสียลิซาโดหลังจากเสียตัว damage หลักเพียงตัวเดียวไปที่เหลือก็ไม่รอดครับทยอยกันกลับบ่อเรียบร้อยแพ้ โอเครอบนี้กลับมาแก้มือละมันแค้นนี้ต้องชำระไอ้น้อง ตัวแรกนิ่มๆ ตัวที่สองยังสบาย ตัวที่สามเนี่ยชิวๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้วดีนะโปโปชนะมาได้ไม่งั้นแพ้ ก็แบบว่าไปฝึกมาใหม่นะครับน้องโอ้โหมันมาดักรออยู่ตรงนี้เลยอะเนี่ย ก็เอาเป็นว่าที่นี่เป็นเมืองที่มียิมไฟนะฮะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะผมจะมาสู้ในคลิปหน้าเพราะคลิปนี้มันพอแล้วนะฮะ ก็เอาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่วงบ่นที่อาจจะไม่ได้มีในทุกคลิปหรอก ก็จะมีคลิปนี้คลิปหนึ่งที่แน่ๆ แล้วก็คลิปหน้ามีอีกไหมไม่รู้ จะมีคลิปไหนอีกไหมก็ไม่รู้นะฮะ โดยช่วงบ่นเนี่ยในช่วงเนี้ยผมจะมาพูดหน่อยว่า คือคลิปแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะใช้เวลาทำนานนะฮะ ไหนจะเขียนบท เออเขียนสคริปต์นั่นแหละ แล้วก็มานั่งทำอีก ก็ใช้เวลานานอยู่เลย อย่างเช่นคลิปนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดสองวันถึงสามวันได้นะฮะ เพราะเนื่องจากผมก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นด้วย คือต่อให้มันมีเวลามันก็จะมีบางอย่างขัดทำให้ไม่สามารถทำได้ ก็เอาจริงมันอันที่ตัดอันเนี้ยมันสามวัน ไม่นับร่วมเขียนสคริปต์ ถ้าเขียนสคริปต์ก็อาจจะสามวันอ่ะ สองสามวันเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าเขียนสคริปต์ก็ใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงได้อยู่ <laughs> แต่ว่าต่อให้ใช้สคริปต์ สคริปต์มันไม่ใช่ตัวที่แบบมาบอกว่าผมต้องพูดอะไรหรอก ยังไง เอ้ยมันเป็นตัวที่บอกว่าผมต้องพูดอะไรนั่นแหละนะ แต่ว่าไม่ได้พูดตามสคริปต์เป๊ะนะ แค่บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้า แล้วก็มานั่งพูดด้นสดเอาประมาณนั้น แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะบ่นนะครับ ก็คือเรื่องคลิปที่ผมตัดก็มันมีคลิปหนึ่งคลิปซึ่งผมบ่นไปในไลฟ์ด้วยแหละนะ คือคลิปนี้ผมตัดมานานมาก นานมากๆ ตั้งแต่ตอนลงคลิปไปเมื่อตอนไหนไม่รู้นั่น ก่อนหน้านั้นอีก แล้วยาวมาจนถึงปัจจุบันก็คือผมไม่สามารถตัดคลิปนั้นต่อได้ ถึงแม้มันจะเกือบเสร็จแล้ว ก็ไม่สามารถทำต่อได้เพราะเนื่องจากผมตัดในคอมแล้วคอมมัน ไม่ยอมให้ผมเข้าโปรแกรมอ่ะ คือเหมือนโปรแกรมมันไม่ทำงานแล้วอ่ะนะกับคอมผม คือคอมผมกากเกิน ผมไม่สามารถทำต่อได้ ก็เลยน่าจะต้องเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ต้นในโทรศัพท์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำตอนไหนนะ แต่ว่าก็คงจะพยายามทำให้ออกมาไวที่สุด เพราะว่าอันตรงที่ทำไปกับในคอมอ่ะ ผมค่อนข้างชอบนะ ชอบคลิปนั้น เพราะว่าการใส่มุกของผมมันค่อนข้างจะผมชอบ คือมันไม่มีอะไรมากนอกจากผมชอบ ไอช่องนี้มันก็คลิปไหนผมชอบ ผมก็ปล่อย คลิปไหนไม่ชอบ ไม่ปล่อย แค่นั้นเอง ไอสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะนะ หนึ่งในนั้นคือ comic ซึ่งก็เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยจริงๆนะในช่วงนี้ ช่วงตอนกลางคืนก็จะมีไลฟ์บ้าง ช่วงไหนที่ไม่ไลฟ์เนี่ย ก็จะ เอาไปนั่งทำคลิปตัดคลิปหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนี่แหละ ช่วงที่บิดนะคือผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นอยู่ แล้ว comic ผมใช้เวลาในการทำส่วนใหญ่เป็นเวลาที่ผมว่าง เช่นเวลาผมชาร์จแบบชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่แล้วผมก็จะชาร์จไปแล้วก็นั่งวาดไป ซึ่งมันก็ ทำให้มันมันไม่ได้มีเวลาว่างเยอะขนาดนั้น มันก็ยังไม่ได้เสร็จเยอะขนาดนั้น ก็ตอนนี้ปัจจุบันแค่หน้าแรกนะ แค่หน้าแรกยังไม่เสร็จเลย แต่ก็เกือบเสร็จแล้ว แล้วก็แต่ว่ามันมีหลายหน้าให้ทำเลยเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาอีก เรียกได้ว่าสภาพตอนนี้โคตรวุ่นวายเลยกับชีวิตตอนนี้ คือกว่าจะมีเวลาว่างทำนู่นทำนี่ก็ ก็น้อยอะเวลาน้อย ถ้าไอคลิปนี้ที่มันเสร็จได้โดยใช้เวลามานาน กับเวลาว่างทั้งหมดในการทุ่มคลิปนึงก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควร สองสาม วัน เริ่มจากค่อนข้างจะทุ่มเวลาไปมากพอสมควร หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม ก็ผมไม่ได้ตัดต่อเก่ง ไม่ได้ใส่ซาวเก่ง ไม่ได้เก่งอะไร เพราะงั้นผมเข้าใจ แต่ก็นั่นแหละผมก็พยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบด้วยนะครับผม ก็อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปเปิดซีรีส์ของอันนี้เลย ก็ปัจจุบันผมมีคลิปของอันเนี้ย ผมดองไว้เยอะอยู่พอสมควร ก็เหลือแค่เขียนสคริปต์ เพราะว่าปัจจุบันเขียนสคริปต์เสร็จแค่คลิปนี้คลิปเดียว เพราะงั้นคลิปที่เหลือที่ยังรอตัดอยู่ รอเขียนสคริปต์อยู่ก็ยังมีบานเบอะเลยฮะ แต่ว่าเวลาว่างมัน มันไม่พอเลย ก็จะพยายามตั้งใจทำออกมาแล้วกันนะฮะ ก็เอาว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ช่วงบนหมดละ ถ้างั้นก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จริงๆนะฮะ ผมครับ สวัสดีครับ